สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสัมภาษณ์ ที่จะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ กับการฝังเข็มบูรณาการร่างกาย และนี่คือเคสคนไข้จริงที่จะมาร่วมพูดคุยปัญหาสุขภาพกับเราในวันนี้ครับ คุณชาม อายุ 52 ปี มีอาการติดบุหรี่อย่างหนักมานานกว่า 20 ปี สูบบุหรี่มากที่สุดวันละ 3 ซอง มีภาวะไฮโปไทรอยด์ ทุกข์ทรมานกับอาการวัยทอง มีภาวะเครียด คิดมาก นอนไม่หลับ ร้อนวูบวาบ เหนื่อยเพลีย ปวดสะโพก เอว ข้อมือ เข่าอย่างหนัก ในการบูรณาการร่างกายของคุณชามนะครับ คุณหมอจะทำการบูรณาการร่างกาย ระบบภายใน ปอด ระบบทางเดินหายใจ กระดูก กล้ามเนื้อ เส้นเอ็น ผิวพรรณ ปรับสมดุลฮอร์โมน ทางด้านอารมณ์ เคสคนไข้ที่ร่างกายย่ำแย่ เพราะภัยร้ายจากบุหรี่ รวมทั้งความเสื่อมที่สุดของร่างกายในสภาวะวัยทอง คุณชาม คนไข้จากอเมริกาที่เคยให้สัมภาษณ์ผลการบูรณาการร่างกายครั้งแรก ไปฟังการให้สัมภาษณ์ครั้งที่2แบบจัดเต็ม2ภาษากันเลยครับ
Yep.
วันนี้อาการพี่ชามเป็นไงบ้างคะ
ดีขึ้นค่ะ
ต่อจากครั้งที่แล้ววันนี้คือมาฝังเข็มเป็นครั้งที่เท่าไหร่เอ่ย
ครั้งที่3ค่ะ
ค่ะผ่านไปจากครั้งแรกกี่วันคะพี่
2 weeks 2 อาทิตย์ค่ะ
2 อาทิตย์อันนี้มีคนเขารอดูพี่ชามอยู่ว่าอาการต่างๆนะคะที่ครั้งที่แล้วเนี่ยที่พี่ชามบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงแล้วครั้งนี้เป็นยังไงบ้างพี่
ครั้งนี้มีความรู้สึกว่าเบาลงเยอะค่ะ
เบานี่คือหมายถึงตัวเราไหมคะ
ตัวเราเบาขึ้นค่ะ แล้วก็
ค่ะ
เข็มก็เบาขึ้น
อืม คือที่คุณหมอฝังเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันซอฟต์ เหมือนตัวเราก็เบาๆที่พี่ชามบอกเบาๆลอยๆใช่ไหม
Yes ใช่ค่ะ
แล้วก่อนหน้าที่จะมาฝังเข็มเรารู้สึกหนักอึ้งเหรอพี่
หนักค่ะ
หนัก
ก่อนที่จะฝังเลยเหรอคะ
จ้ะ
โอ้หนักมากค่ะ
หนักด้วยปัญหา ทางสุขภาพใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องบุหรี่เราเป็นยังไงบ้าง
ก็ลดลงไป ไม่เกิน3 มวนนะคะ
ที่เราดูดอยู่ใช่ไหมคะ
แล้วก็สูบไม่หมดมวนด้วย
ที่เราสูบไม่หมดเพราะอะไรคะพี่
เพราะมันไม่อร่อย <laughs> มันกลิ่นมันแปลกไปแล้วค่ะ
เปียกแปลกมายังไงพี่ชามลอง
แปลกไปคือ ไม่ได้กลิ่นนะฮะ
อืม
ไม่ได้กลิ่นเห็นแต่ควัน
ค่ะ
<coughs> แล้วก็ เวลาเข้าปากก็ไม่มีรสชาติอย่างเมื่อก่อนนะ
อืมอันนี้จริงๆแล้วเรารู้สึกได้ตั้งแต่ที่ทำไปครั้งแรกที่พี่ชามบอก
ใช่ค่ะ
แล้วมันมีผลต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้ไหม
มีค่ะ
คือกลิ่นมันเปลี่ยน
กลิ่นเปลี่ยนไป
อืมแล้วตรงเนี้ยมันทำให้ความอยากหรือว่าเมื่อก่อนนี้ที่เราดูดเพราะว่ากลิ่นอะไรต่างๆมันรู้สึกว่าโอเคใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรารู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่
ก็เหมือนกับลืมไปบ้างอะฮะ
อืม
ห่างไปเลยวางไกลเลยค่ะ
ค่ะ
ธรรมดานี่จะติดงี้เดี๋ยวก็จุด เดี๋ยวก็จุด อันนี้แบบลืมไปเลยฮะ
คือห่างตัวไม่ได้
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ห่างได้แล้วไหม
ห่างค่ะ ห่าง
<laughs> แล้วอาการอื่นๆนะคะที่เป็นผลพวงนอกจากที่เราดูดน้อยลงบุหรี่
รู้สึกว่าหลับสนิท
ค่ะ
มากขึ้น หลับสนิทค่ะ
ค่ะ เมื่อก่อนนี้เรามีอาการเกี่ยวกับเรื่อง นอนหลับด้วยเหรอพี่
ใช่ค่ะ ตื่นบ่อยค่ะ
อืม
กระสับกระส่ายร้อน
ค่ะ
บ่อย เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะ
ในเรื่องของวัยทองใช่ไหมที่
ค่ะไวทอง
ผู้หญิงเขาเรียกกันวัยทองของพี่ชามนี้มีอาการอะไรบ้าง
ก็มีหนาวสั่น
ค่ะ
หนาวเข้ากระดูกเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ เหมือนกับเป็นไข้สูง
จ้ะ
เราหนาวแต่ว่าเหงื่อเราออก
อืม
ทั้งตัวค่ะ แล้วก็ หงุดหงิด
อืม
ค่ะ
ก็คืออารมณ์ของเราพอเราหงุดหงิดแล้วมันมีผลทำให้เราหยิบบุหรี่ขึ้นมาอีกไหมพี่
เมื่อก่อนใช่ค่ะ
อืม
ตอนนี้หงุดหงิดก็เฉยๆหายใจลึกๆ แล้วก็มองไปที่บุหรี่แล้วก็วางไว้งั้นแหละ
คือเราเพิกเฉย
ไม่จุด ใช่ค่ะ อือฮึ
<laughs> แล้วเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยพี่การฟื้นฟูบูรณาการตรงเนี้ย นะคะมันต่างจากการที่ถ้าพี่จามจะเลิกบุหรี่เองมันต่างกันไหม
ต่างค่ะ
ยังไงบ้างคะพี่
เลิกเองมันไม่อยากเลิกอะค่ะ มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงในรสชาติกับกลิ่น
อืม
แล้วก็นิสัยก็มันกลายเป็นนิสัยที่ ชงกาแฟจะดื่มกาแฟก็ต้องจุดบุหรี่ หรือว่ามีบุหรี่รอไว้
ค่ะ ก็คือเรารู้สึกว่ามันติดพูดง่ายๆมันติดแล้วก็รู้สึกว่ามันกลิ่นต่างๆมันยังดีอยู่มันยังโอเคอยู่
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ป่ะที่คนหลายๆคนที่เขาพยายามเลิกแล้วเขาเลิกด้วยตัวเองไม่ได้
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับ by association
ค่ะ
เหมือนกับหลังอาหารนี่ต้องจุดบุหรี่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างอื่นนะคะเปลี่ยนแปลงไหมพี่นอกจากในเรื่องของบุหรี่
เปลี่ยนค่ะ ผิวรู้สึก velvet
ค่ะ
เปลี่ยนจากแห้งๆ ด้านๆ เป็น ลื่นๆ เหมือน velvet ค่ะ
อืม
แล้วก็
ใบหน้าเรารู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างพี่
หน้าก็มีความรู้สึกว่าเบา
ค่ะ
ลื่นใสขึ้นบ้างฮะ
อืม
ใสขึ้นมากเลยแหละไม่บ้างฮะ
ค่ะ
ค่ะ
คอร์สที่คุณหมอทำ ยังไม่ได้ยุ่งกับทางใบหน้าเลยเนาะ
ค่ะ
เราจะเน้นไปที่สุขภาพ
แต่ว่า
นะคะ
ตอนที่ มีไข้หรืออะไรนี่ก็จะ คืออาบน้ำบ่อยขึ้นนะฮะ
อืม
สบายตัวขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เห็นพี่ชามบอกว่ามีเหงื่อออกตอนที่เหงื่อออก
เหงื่อออกใช่ค่ะเหงื่อ
มันเหงื่อออกยังไงคะพี่
มีความร้อนวูบๆอยู่ข้างในแล้วเดี๋ยวก็ออกซิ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 กตามตัวค่ะ
แล้วหลังจากที่เหงื่อออกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะสบาย
อืม
และยิ่งอาบน้ำยิ่งสบายใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
อาการปวดเมื่อยต่างๆตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ปวดแบบ ทนไม่ได้แล้วอะค่ะ
อืม
ปวดเมื่อก่อนนี้จะปวดแรงมากแล้วต้อง ทานยาแก้ปวดใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็รอให้ยาแก้ปวดออกแรงแต่เดี๋ยวนี้ ปวดเป็นจุดๆนะ
อืม
ปวดแบบเบาๆตื้อๆนึบๆอืม
อืม เมื่อก่อนนี้ที่เราปวดเนี่ยเราต้องใช้ยาเพราะว่าถ้าปล่อยไว้คือมันทนไม่ไหวหรือว่ายังไงอะพี่
ใช่ค่ะจะหงุดหงิดมันไม่หายไปอะค่ะ
อืม แล้วตอนนี้พี่ชามยังใช้พวกยาแก้ปวด อันนี้หยุดไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะพวก
หยุดตั้งแต่มาฝังเข็มค่ะ
ตั้งแต่มาฝังเข็มแต่เราไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนะนอกจากมาฝังเข็มแสดงว่าตรงเนี้ยมันน่าจะชัดเจนว่าน่าจะได้มาจากตรงนี้
Yes ใช่ค่ะ
นะคะ สายตาเป็นไงบ้างคะ
สายตารู้สึกเห็นอะไรใสขึ้นเยอะเลยค่ะ
เมื่อก่อนนี้เป็นไงพี่
เมื่อก่อนเป็นฝ้าเหมือนเป็นม่านมุ้งบัง
อืม
แล้วก็บางทีก็เป็นเงาเงา เดี๋ยวนี้ ชัดขึ้นค่ะ
ค่ะ การดูแลการฝังเข็มตรงเนี้ยค่ะ ก่อนที่จะมาฝังเข็มตรงนี้พี่ชามได้ดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ถ้าเปรียบเทียบแล้ว ไม่ค่อยจะคิดนะคะว่าจะดูแลยังไงบ้าง
อืม
เหมือนกับไม่ได้ดูแลเลย
ก่อนหน้านี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ มีแต่โต้คลื่นความเจ็บความเครียดความ กระสับกระส่ายค่ะ
อืม
ค่ะ
คือปล่อยให้อาการมันเกิดแล้วก็ทานยา
อืม ค่ะ
ทานยาคือพี่ชามมองว่ามันเป็นการแก้ไขปัญหาไหมตอนที่ เราทานยาต่าง
แก้ชั่วคราวค่ะ
ๆค่ะ
แก้แบบ แป๊บเดียว ไม
อืม่
นานก็กลับมาใหม่
อืม แล้วก่อนหน้านี้ที่พี่ชามบอกว่าเรามีเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมด้วย
ใช่ค่ะ
ใช้เยอะไหมคะตอนนั้น
อุ้ยลองตั้ง มากกว่า6อย่างนะคะ
อันนั้นเราคืออยากจะแก้ปัญหาเรื่องอะไรคะที่เราใช้
อยากจะแก้คือลดความอ้วนกับให้ผิวใส
อืม
เขาบอกว่าถ้าทานคอลลาเจนแล้วผิวจะใส
ค่ะ แล้วเราทานแล้วเป็นไง
ไม่ใส <laughs> Waste of money
ค่ะ
<laughs> เสียดายสตังค์
แล้วในเรื่องของน้ำหนักนี่คือใช้อาหารเสริมช่วยด้วย
ค่ะ อ่า
ที่เราดูแลตรงนั้นเพราะว่ามีปัญหาเรื่องน้ำหนักส่วนเกิน
ค่ะอึดอัดค่ะ
ค่ะ
ใส่เสื้อผ้าไม่สบายคิดว่า ทานยาแล้วมันจะช่วยลด
อืมเรามีปัญหาเยอะขนาดไหนอะคะพี่เกี่ยวเรื่องน้ำหนัก ที่หนักใจ
น้ำหนักก็ จาก60กว่าขึ้นมาเกือบ80อะค่ะ
อืม20 โล แล้วมันมาพร้อมกับอะไรบ้างพี่ความอ้วนน้ำหนักเกินของเรา
มันมาพร้อมกับ
สุขภาพ สุขภาพเราเป็นยังไงบ้างพี่ตอนที่น้ำหนักมันเพิ่ม
แย่มากเลยค่ะ
อืม
ก็จะ movement
อืม
นี่ยากลำบาก
ค่ะ
เหมือนกับ อ้วนสุดๆแล้วก็อุ้ยอ้ายค่ะ very very slow
อืม ค่ะ
no energy
คือเรามีเรื่องน้ำหนักเกินแต่ว่ามันมาพร้อมกับเรื่องเหนื่อย เรื่อง
อ่ะพวก
เรี่ยวแรง
ค่ะพวกนี้มีเป็นมาก่อนแล้วค่ะแล้วอยู่ดีๆน้ำหนักก็ขึ้นขึ้นขึ้น
อืม ค่ะ
ฮะ
เอ๊ะเหนื่อยเพลียหรือไม่มีแรงนี่พี่ชามเป็นมาประมาณกี่ปีเอ่ย
โอ้หลายปีมากค่ะ
ค่ะ มันค่อยๆเป็นหรือว่ามาทีเดียวตู้มเลยพี่
มันเป็นค่อยๆเป็นแล้วก็มากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรก็เหนื่อย
อืม
ทำอะไรนิดนึงก็ เหนื่อย
อืม
ค่ะ
แล้วประกอบกับที่พี่ชามบอกว่ามีภาวะวัยทองเข้ามา มันยิ่งทำให้ร่างกายเรารู้สึกว่าปัญหามันเยอะขึ้นไหมพี่
เยอะเป็นกระบุงเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ too much
อืม
เยอะมาก
แสดงว่าตอนที่ดูคลิป ตัดสินใจแน่วแน่เลยไหมคะว่าจะมาพบเรา
ใจมาก่อนตัวแล้วค่ะหลังจากดูคลิป
ได้ศึกษาที่อื่นไว้ไหมพี่เกี่ยวกับเรื่องการรักษา
no ไม่ค่ะ
อืม
แต่คิดว่า เคยฝังเข็มมาแล้ว
ค่ะ
ก็20กว่าปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็คิดว่า อันนี้ต้องเป็นอะไรที่ develop มาเยอะแล้วก็
อืม
ต้องมีผลที่เร็วและดีกว่า
ตรงนี้กับตรงที่พี่ชามเคยฝังมันเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนค่ะ
ยังไงบ้างที่เรารู้สึก
ที่เคยฝังนี่แกจะใช้ เข็มฝังเข็มนี่แหละค่ะ แต่ว่า
ค่ะ
บางจุดจะใช้กระแสไฟ
อืมเป็นไฟฟ้ากระตุ้น
ค่ะไฟฟ้ากระตุ้น
ค่ะ ตรงนี้มีไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ
<laughs> แล้วผลที่ได้อะค่ะพี่ผลที่เราสัมผัสได้ในแต่ละครั้ง
<laughs> ที่นี่เหรอคะ
ค่ะมันคุ้มค่าไหมกับที่เราเดินทางมาพบคุณหมอ
โอ้คุ้มมากๆค่ะ เพราะว่า
เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเราที่มันเปลี่ยนแล้วสัดส่วนอะไรต่างๆเรื่องน้ำหนักต่างๆเปลี่ยนแปลงไหมคะพี่
ค่ะ น้ำหนักไม่เท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
แต่ความอึดอัดนี่หายไป
อืม
แล้วก็ เบาสบายขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าสัดส่วนเราเปลี่ยนไหมคะ
ยังไม่เปลี่ยนค่ะ แต่ คิดว่าเอวอาจจะเล็กลงไป1 นิ้ว
อืม
คือเอวหายไปแต่ลดลง1 นิ้วค่ะ
เหมือนมันเข้ามา
เนี่ย
ใช่ไหมคะ มีคำพูดคำหนึ่งที่พี่ชามอยากอธิบายว่าหลังจากฝังเข็มไปแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างไหมพี่อธิบายในความรู้สึกของเราเลยค่ะ
ก่อนฝังเข็มจะไม่มีแรง no energy
ค่ะ
no stamina
อืม stamina คืออะไรพี่
stamina คือ ความสามารถที่จะทำอะไรได้นานขึ้น
อืม
more energy to do activities
อืม
stronger to run, to walk,
ค่ะ
fresh,
อืม
yeah.
อันนี้คือคำที่เรารู้สึก หลังจากที่บูรณาการร่างกาย
ใช่ค่ะที่ได้มาหลังจากฝังเข็ม
ค่ะ
ครั้งที่สองค่ะ
ปีนี้พี่ชามอายุเท่าไหร่คะ
52ค่ะ
อืมแล้วความหวังก่อนที่จะเข้ามาฝังเข็มพี่ชามหวังว่ายังไงบ้าง
หวังว่าจะกลับมาเป็นอายุ35ค่ะ
อืมคิดว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
แล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างกับความหวังตรงนั้น
รู้สึกว่า ลดไป5 ปี
ตอนนี้นะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะคะว่าพอฝังเข็มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอเค
มันจะเป็นยังไงต่อนะคะ happy ไหมกับความรู้สึกตรงนี้
happy ค่ะ
อันนี้เดินทางมาจากไหนคะ
วันนี้
วันนี้
จากพัฒนาการค่ะ
ค่ะ
Yeah.
แล้วก็เดี๋ยวขอพี่ชามพูดเป็นภาษาอังกฤษให้คนที่เขาฟังอะค่ะที่เขาอาจจะไม่รู้ภาษาไทย พูดอะไรก็ได้ที่เราอยากพูด
This acupuncture by Dr.Pongsatorn It's beyond medical medicine. It's an internal balance and flow of energy that you can feel, I can feel, and it heals faster than taking drugs. And the side effect, there's no side effect. You just feel fresh and more stamina. So you can do things better and longer, and the pain is gone. It's a pain relief is gone. Yeah, it's wonderful, wonderful.
เอาพูดเกี่ยวกับบุหรี่นิดนึงก็ได้พี่
After having the second session, the sense of smell is changed. The cigarettes which used to smell good doesn't smell anything anymore. So the enjoyment of smoking is not there. So I smoke less. Yeah.
ขอบคุณบทสัมภาษณ์ของคุณชามที่มอบคลิปสัมภาษณ์นี้ให้เป็นทางเลือกกับผู้ที่มีภาวะติดบุหรี่และต้องการทางออก รวมถึงภาวะวัยทองที่ผู้หญิงทุกคนต้องเผชิญหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในการบูรณาการร่างกายของคนไข้ในแต่ละเคส คุณหมอใช้ 4 องค์ความรู้ซึ่งประกอบไปด้วย 1. ความรู้ทางด้านอายุรกรรม 2. ศาสตร์การฝังเข็มของจีน 3. เวชศาสตร์ชะลอวัย 4. เวชศาสตร์ผิวพรรณและความงาม ทางคลินิกนายแพทย์พงศธรปรารถนาอยากให้ทุกคนสุขภาพดี สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ